สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามการแบ่งโหราศาสตร์ไทย ชาวลัคนาราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอย่างที่บอกทุกๆครั้ง อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงดาวจะบอกอะไร ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ มีในเรื่องของความเหนื่อยเนาะ เดี๋ยวช่วง เอ่อ ประมาณวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมไปแล้วจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แต่ว่าก็จะมีความเหนื่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความหนักความเหนื่อยในเรื่องของการงานเนาะ อืม แต่ว่ามันจะมีผลดีก็คือได้รับผลเงินทองผลประโยชน์รายได้จะมีมากขึ้น แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของความเหนื่อยที่มันจะมากขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ดาวภพเรือนวินาศกลับบ้านตนก็คือดาวพระราหูกลับบ้านตนในรอบ สิบแปด ปี ดาวพระราหูจะย้ายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ ก็จะมีเรื่องของความ เอ่อ อาจจะอยู่ไกลบ้าน อาจจะต้องเดินทางไกล หรืออาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขพวกปัญหาต่างๆ หรือต้องระวังในเรื่องของความพัง การซ่อมบ้านซ่อมรถ หรืออะไรที่มันจะต้องซ่อมแซมในช่วงนี้ด้วย แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์หรือปัญหาต่างๆที่มันจะเข้ามา มันจะมีเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหาพอภพเรือนวินาศเนาะ ถ้าแก้เคล็ดแก้ดวงก็คือต้องเดินทางไกลๆ หรืออยู่ไกลบ้านจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณ การย้ายที่อยู่อะไรแบบนั้นก็ได้หรือบางท่านช่วงนี้ดาวพระพฤหัสย้ายเข้าสู่ภพเรือน เอ่อ พันธุ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนตัวของคุณ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน งานและก็ตัวของคุณมีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับอยากกลับบ้าน อยากไปอยู่ใกล้ๆบ้าน อยากไป เอ่อ มันมีเรื่องของงานที่จะต้องแบบเกี่ยวพันกับในเรื่องของญาติพี่น้อง หรืออาจจะเป็น เอ่อ ได้รับมรดกในเรื่องของการทำงานที่บ้านอะไรแบบนั้น แต่มันมีเรื่องของวินาศเข้ามาเนาะ เพราะว่า เอ่อ ภพเรือนวินาศดาววินาศเป็นเกษตราธิบดี มันต้องระวังในเรื่องของปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปัญหาเรื่องของบ้าน เรื่องของญาติพี่น้อง เรื่องของ เอ่อ ครอบครัวที่มันจะเข้ามาทำให้คุณต้องจัดการปัญหาต่างๆ อืม แต่ว่าก็จะได้เรื่องของรับผลผลประโยชน์รายได้ที่จะมีมากขึ้นนะคะ ถึงมันจะเหนื่อยต้องแก้ไขปัญหาเหนื่อยที่จะต้องจัดการปัญหา เอ่อ การงานครอบครัวก็แล้วแต่ อืม แต่มันก็จะได้ผลประโยชน์รายได้ที่จะมีมากขึ้น แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของ เอ่อ การเสียเงินเสียทองในช่วงนี้ด้วย เพราะว่าดาวอริไปตกอยู่ในภพเรือนการเงิน เอ่อมันมีปัญหาที่ต้องจัดการในเรื่องของการเงิน หรือบางท่านอาจจะเสียเงินกับการบุกเบิกริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ งานโครงการใหม่ๆ หรืออะไรที่จะนำความก้าวหน้าให้ในเรื่องของการได้งานใหม่ๆ หรือได้เงินก้อนใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงของดาวใหญ่ๆย้ายในเดือนพฤษภาคม ดาวพระราหู ดาวพระเสาร์ ดาวพระพฤหัสจะส่งผลอะไรกับคุณอีก ในช่วงไพ่ทาโร่จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมีนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ห้าเหรียญขึ้นมาใบแรก ดาวเจ้าเรือน การเงินก็คือดาวพระอังคารไปตกอยู่ในภพเรือนปุตตะ แล้วก็เป็นตำแหน่ง ตำแหน่งนิด ตำแหน่งประด้วย ก็ต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงนี้เนาะ อาจจะจ่ายกับบุตรบริวารลูกหลาน หรือเป็นช่วงที่คุณจะต้องเซฟในเรื่องของการเงิน แล้วก็การเข้าสังคม สามถ้วยมีเกณฑ์จะเกิดข้อพลิกผัน การได้เงิน จากเรื่องของการเข้าสังคมก็ได้นะคะ มีเกณฑ์การเข้าสังคม การได้เงินได้ทอง แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง อืม แล้วก็การเสียเงินเสียทองกับการเข้าสังคม ด้วยเหมือนกัน มันจะเป็นเรื่องของการแบบ ถ้าใครติดขัดในเรื่องของการเงินการทองเนาะ คุณก็จะค่อยๆแบบฟื้นตัว หรือไม่ก็จัดการปัญหาในเรื่องของการเงินได้ดี หมุนเงินได้ทันอะไรแบบนั้นในเดือนนี้ เดอะซันขึ้นมา แล้วก็แปดเหรียญ สิบดาบ แล้วก็หนึ่งไม้เท้า Nine of Cups อัศวินถือถ้วย The Wheel of Fortune แล้วก็ Judgment โชคชะตากำลังนำพาตัวของคุณหลุดออกจากความขัดสน การติดติดขัดขัดในเรื่องของการเงินนะคะ ขอให้คุณ ทนอีกหน่อย ก่อนหน้านี้คุณเคยมีชีวิตที่สุขสบาย หาเงินหาทองได้คล่อง หรือไม่ก็โอกาสของการเงินมันเข้ามา บ่อยๆ แล้วก็เหมือนกับ มันหาเงินได้ง่ายค่ะ ก่อนหน้านี้ อาจจะ คุณมี passion มีกำลังใจเนาะ แล้วก็มันมีเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามา โอกาสดีๆเข้ามา ให้คุณได้สร้างงานสร้างเงิน แต่ว่าตอนนี้มันเกิดข้อพลิกผัน อาจจะเจอกับเศรษฐกิจ ภาวะที่แบบเศรษฐกิจฝืดเคือง เอ่อ คนไม่ค่อยมีเงินจับจ่าย มันเป็นเรื่องของการแบบติดๆขัดๆในเรื่องของการเงินเนาะ อาจจะด้วยความที่คุณไม่ได้ระวังในเรื่องของการจ่ายก็ได้ เอ่อ คิดว่าหาได้ง่ายก็ ก็เลยจ่ายแบบไม่ได้ระวังตัว ในช่วงนี้เหมือนคุณ มีเรื่องของปัญหาเรื่องของการเงินเข้ามาเนาะ เในช่วงที่คุณมีเงินก็เพื่อนเยอะอ่าแล้วก็ สามารถที่จะ เหมือนกับช่วยคนอื่นได้แต่ในตอนนี้ คุณเกิดภาวะของการติดขัดในเรื่องของการเงินแล้วก็เหมือนกับขอหยิบขอยืมใครก็ไม่ได้ต้องพึ่งตัวเอง แล้วก็ พยายามต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองเนาะ อืมก็เป็นช่วงที่คุณจะตื่นรู้ กับคนได้มากขึ้นรู้ว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูใครพึ่งพาได้ใครพึ่งพาไม่ได้ เป็นเรื่องของการรู้ใจคนแล้วก็รู้ว่าชีวิตนี้คุณพึ่งพาใครไม่ได้คุณเหมือนกับมันเป็นเรื่องของ จักรวาลที่เข้ามาสอนคุณว่าคุณอย่าไว้ใจคนคุณต้องเลือกคบคนคุณอย่าใจดีจนเกินไปอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอก็คือเป็นบททดสอบเป็นเรื่องของการเรียนรู้ ก็เป็นเรื่องที่คุณอาจจะเจอกับปัญหาสุขภาพก็ได้ที่มันยังมีอยู่ในตอนนี้อยู่ๆก็เกิดการเสียเงินก้อนแบบปุบปับฉับพลันในเรื่องของสุขภาพอะไรแบบนั้นก็ได้ในบางคนเนาะก็เป็นเรื่องของการแบบ เป็นเดือนที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายมากๆคุณอาจจะเจอการหมุนเงินไม่ทันหรือ รายจ่ายเข้ามา ทำให้คุณเสียเงินเสียทองแบบนั้นนะคะอืมแต่ว่า ก็ยังมีโชคดีอยู่บ้างนะคะเพราะว่าดาว ดาวที่เกี่ยวกับการเงินไปตกอยู่ภพเรือนวินาศอาจจะเสียเงินก็จริงแต่คุณจะได้เงินใหม่ๆจากการที่เริ่มหรือการได้ทำอะไรใหม่ๆคุณจะผ่านพ้นไปได้ค่ะอืมเหมือนโชคชะตาก็ก็กำลังเหมือนจะดีขึ้นนะคะวาสนากำลังจะฟื้นตัวในเรื่องของการเงินคุณจะตื่นรู้กับการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็โอกาสของการแบบ ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยเสียเงินเสียทองไป คุณจะได้เงินกลับมานะจากในเรื่องของการได้ถูกหวยโดยเบอร์ก็ได้หรือโชคชะตาโอกาสบางอย่างจะเข้ามาในเรื่องของการเงิน คุณ เหมือนกับ เขาเรียกอะไรทุกขลาภอืม มันจะเกิดทุกขลาภขึ้นอ่ะมันจะทุกข์ก่อนแล้วมันจะได้โชคเอ่อของการได้ ได้ลาภลอยได้โอกาสของการได้การเงินที่ดีอ่าฟื้นคืนอะไรแบบนั้นมันจะมีข่าวดีเข้ามามันจะเป็นโอกาสเข้ามาให้คุณได้เงินได้ทองการหลุดพ้นจากวิบากกรรมหรือการตื่นรู้ภายในตัวของคุณแล้วก็การหลุดพ้นจากวิบากกรรมก็ได้ในบางท่านเนาะเพราะว่าคุณก็เจอมาหนักเหมือนกันก่อนหน้านี้ชีวิตก็ดีๆอยู่อยู่ๆก็เกิดความพังการต้องสูญเสียอ่าเสียเงินเสียทองเสียเพื่อนเสีย คนรักหรือเสียบางสิ่งบางอย่าง อืมตอนนี้เหมือนคุณกำลังประคับประคองจิตใจประคับประคองอารมณ์ประคับประคองเอ่อการเงินที่มันสูญเสียไปเนาะอืมแต่ว่าก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะเพราะว่าโชคชะตากำลังจะหมุนไปในทิศทางที่ดี การงานของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเป็นคนที่ทำงาน ทำงานคนเดียว ทำงานฉายเดี่ยวมันจะดูโดดเด่นเนาะ แล้วก็เป็นงานอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเป็นข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับในเรื่องของงานก่อนหน้านี้ที่คุณได้ทำ แต่ในช่วงนี้งานที่คุณจัดการปัญหาหรือการได้ทำงานของคุณก่อนหน้านี้ มันมีในเรื่องของอุปสรรคเข้ามา หรือการถูกเหล็กถูกเลื่อน หรือ เอ่อ มีในเรื่องของการรอ อาจจะ รอการเซ็นสัญญา รอ เอ่อ ปิดจ็อบปิดดีล หรือปัญหาที่ต้องจัดการ มันเกิดข้อผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการงานนะคะ มันเหมือนกับข้อสะดุดเนาะ อืม การงานดูทิ้งช่วงหรือ เหมือนคุณรอข่าวดีหรือรอคำตอบในเรื่องของการงานจากลูกค้าลูกขายหรือจากคู่ค้าคู่สัญญา ก็ จะเป็นโอกาสดีนะคะ ที่คุณจะปิดจ็อบปิดดีลได้หรือจบปัญหาได้ สิบดาบก็คือการจบปัญหา คุณจะสามารถที่จะคุยได้ลงตัวหรือ เอ่อ เคลียร์ปัญหาได้ คุณมีทักษะที่ดีที่จะเจรจาต่อรองพูดคุย แล้วก็เป็นโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนหรือโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาในเรื่องของการงาน งานของคุณจะโดดเด่นจะมีชื่อเสียง จะมีในเรื่องของการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆ คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ เหมือนการงานจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ เหมือนคุณจะแก้ไขปัญหาได้ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ ไพ่จะบอกอะไรอีก การงานคุณจะได้รับการอุปถัมภ์หรือช่วยเหลือจาก ผู้ใหญ่แล้วก็คนใจดีอาจจะหมายถึงผู้ใหญ่เอ็นดูในช่วงนี้ การงานจะผ่านไปได้หรือ ผู้ใหญ่จะแก้ไขปัญหาให้คุณได้ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีความเครียดอยู่แล้วแหละ เพราะงานจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องจัดการ แต่คุณเป็นคนที่มีศักยภาพดี แล้วก็เป็นคนที่ มีไอเดียหรือมีเรื่องของความรอบคอบเนาะ มีความรอบคอบในเรื่องของการงานก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ อืม แต่ว่าต้องระวังในเรื่องของความเครียด เพราะว่า มันทำให้คุณเสียสุขภาพได้ แล้วก็อาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอนอนน้อย มันอาจจะทำให้คุณพรีเซนต์งานออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยเนาะช่วงนี้ค่ะ แต่มีเกณฑ์ที่งานของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาหรือบางท่านอาจจะนำงานเก่าๆกลับมาปัดฝุ่นทำใหม่ มีเกณฑ์ได้ ความเฮงความปังได้จากงานเก่าๆได้เหมือนกันนะคะ บางท่านถ้าทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินทรัพย์สิน หรือไม่ก็การเป็นนายหน้าต่างๆก็โอกาสของคุณมา มีเกณฑ์ที่จะโด่งดังโดดเด่นการมีชื่อเสียงแบบนั้นได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศี มีน หยุดพัก แล้วก็ ความสุข ก้าวต่อ ก็มีในส่วนของ บางท่านเสียเงินกับสุขภาพของตัวเองเนาะอืม ก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ บางท่านก็เป็นช่วงที่อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว อาจจะได้เสียเงินกับการเที่ยว เสียเงินกับ การ มันมีเรื่องของสุขภาพเข้ามา อาจจะเสียเงินด้วยสุขภาพของตัวเอง ก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่ เหมือนกับ ไม่ว่าทำอะไรก็ดูหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง การเงินดูคล่องมาก การเงินดูใช้จ่ายได้แบบมีความสุขอะค่ะ ไม่ได้ติดขัดอะไรเนาะ แต่ในภาวะช่วงนี้คุณอาจจะเจอความติดติดขัดขัดในเรื่องของการเงิน อาจจะหมุนเงินไม่ทัน หรือเอ่อเสียเงินไปกับในเรื่องของบุตรบริวารลูกหลานก็ได้ หรือเสียเงินให้กับ สังคม การเข้าสังคมอะไรแบบนั้น ก็การเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะจบปัญหา จบภาระหนี้สินบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณสูญเสียเงินก็ได้ แต่คุณจะสามารถที่จะประคับประคองค่าใช้จ่ายหรือการเงินในเดือนนี้ไปได้ ก็มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนเข้ามาด้วย บางท่านอาจจะได้มรดก บางท่านอาจจะได้ทรัพย์สิน เงินก้อนโตอาจจะขายที่ได้ ขายบ้านได้ หรือขายรถได้อะไรแบบนั้นก็ได้ หรือ ค่าคอมมิชชั่นของคุณมันจะสูงในช่วงนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะ การเงินถึงจะได้มาก แต่ก็มันมีรายจ่ายจออยู่ แต่ยังไงคุณก็จะหาเงินมาโปะ หรือหาเงินมาทันเวลาทันท่วงทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีมีน สายลมจอย สุขภาพ ความสุข แล้วก็ ปกป้อง ช่วงนี้คุณอาจจะ เหมือนกับมีเรื่องของโรคเวียนหัวเนาะ อืม หรือไม่ก็ judgment ขึ้นมา โรคเวรโรคกรรม บางท่านก็เป็นเป็นหายหาย เป็นโรคประจำนี่แหละ แต่มันเป็นหายหายไม่หายขาดสักที หรือเป็นโรคเวรโรคกรรมที่เขาบอกกันเนาะ อืม บางท่านก็อาจจะไม่ใช่โรคเวรโรคกรรม แต่เป็นโรคที่แบบ เอ่อ เป็นโรคงงหัว เป็นโรคแบบโรคหมุน บ้านหมุนอะไรแบบนั้น อืม ก็ต้อง เหมือนจะต้องเหมือนคุณนอนน้อยอะค่ะ อืม พักผ่อนน้อย นอนน้อย ทำงานเยอะ เอ่อ หรือไม่ก็ เหมือนกับไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนาะ อืม ก็ช่วงนี้เหมือน เอ่อ อาจจะปัญหาเยอะ ต้องเคลียร์ปัญหา มีเรื่องปวดหัวเข้ามา เอ่อ พักผ่อนไม่เพียงพออะไรแบบนี้ มันทำให้สุขภาพของคุณแย่ บางท่านก็โรคเก่าๆกำเริบนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองนิดนึง บางท่านต้องระวังในเรื่องของฮิสโตรก เพราะความร้อน อืม เพราะว่า เรื่องของการปวดหัวมันจะมีเข้ามา หรือฮิสโตรก อยู่ๆก็เป็น อยู่ๆก็หายแบบนี้ค่ะ อืม ต้องระวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีมีน คนโสด ความรักของคุณเป็นอย่างไร คนโสดก่อนหน้านี้ดูแฮปปี้ดีนะคะ ดูทุ่มเทให้กับความรักหรือชีวิตดูมีความสุขมาก ได้เริ่มต้นกับใครบางคน แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความสุขการได้ถูก support ดี หรือไม่ก็การถูกดูแลเอาใจใส่หรือเอ็นดู หรือทุ่มเทให้กับคุณมากๆ แต่มันเกิดข้อพลิกผัน ด้วยดวงชะตาหรือวาสนาหรือ วิบากกรรมต่างๆ มันเข้ามาเล่นตลกกับคุณ คุณอาจจะ เสียความรักให้กับเพื่อน คนคนนี้นอกใจหรือมันมีเรื่องของมือที่สามเข้ามา มันทำให้ความรักของคุณมันตัดขาดกันไปเลิกลากันไป แต่ มันมีเรื่องของการวนกลับเนาะอืม เหมือน ปัญหาทุกอย่างมันเหมือนคำว่าเสี่ยงโชคเนาะ เจอคนดีมันก็ดี เจอคนไม่ดีมันก็เหมือนกับว่า ความสัมพันธ์อะมันเมื่อมันมันมีความสัมพันธ์แล้ว หรือมันมีความรู้สึกดีๆไปแล้ว มันก็เอากลับคืนมายาก เหมือนคุณฝังใจกับคนคนนี้ มันมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ คนคนนี้มีอิทธิพลต่อคุณมากๆ คนที่เลิกลากันไป คนที่มี เรื่องของความสุขที่คุณเคยได้รับ คุณยังนึกถึงเขาอยู่ คุณยังรู้สึกดีๆกับคนคนนี้อยู่ด้วยวิบากกรรมหรือ เวรกรรมที่ทำร่วมกันมาอะไรก็แล้วแต่ที่แล้วแต่ที่จะเรียกกันเนาะ มันเป็นเรื่องของดวงแท้ๆเลย เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คนคนนี้จะกลับมา แต่กลับมาด้วยการเริ่มต้นใหม่ การให้อภัยอะไรแบบนั้น เหมือนเขาจะ ปรับปรุงตัวที่ดีขึ้นเนาะ หรือไม่ก็เป็นช่วงที่เขาจะกลับมาด้วยความรู้สึกว่า เขาทำให้คุณ เสียใจ แล้วเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ เพราะเขา รู้ว่าสิ่งที่เขาสูญเสียไปก็คือ คนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาอ่ะ เขาอยากจะเริ่มต้น เขาอยากจะเป็นครอบครัว เขาอยากจะดูแลเอาใจใส่คุณ แล้วก็อยากจะรับผิดชอบในความรู้สึกนี้ เหมือนเขาเขาเหมือนเพิ่งคิดได้เนาะ <laughs> ทั้งๆที่แบบมันสูญเสียไปแล้ว แต่ตอนนี้เหมือนเขาคิดได้แล้วอยากจะ เอาความรักนั้นกลับคืน อืม เขาเห็น คุณทุกครั้งเขาก็ยังรู้สึกเสียใจ อืม ก็เหมือนกับว่า มีมีเกณฑ์ที่เขาคนนี้จะวนกลับมาในความสัมพันธ์แล้วคุณจะให้โอกาส ค่ะ ก็เป็นเรื่องของโชคชะตาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ใจดี แล้วก็พร้อม กำลังวังชา เดอะซันขึ้นมาถึงสองใบ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณน่าจะมีโอกาสที่จะ มีความสุขได้ค่ะ เพราะคุณน่าจะยืนหยัดกับความรักครั้งนี้มานาน คุณให้อภัยไม่รู้เท่าไหร่แล้ว คนคนนี้เคยนอกใจด้วย เคยมีความสัมพันธ์ที่แย่ๆกับคุณ แต่ ด้วยความที่มันเป็นเรื่องของเนื้อคู่เนาะ Judgment กับ Wheel of Fortune ก็คือโชคชะตา วิบากกรรม หรือ เอ่อ สิ่งที่ทำร่วมกันมา มันได้สานต่อ ก็มีโอกาสที่ความรักดีๆจะกลับคืนมานะคะ หรือ มันเป็นเรื่องของการ ประคับประคองความรักกันไปอ่ะ อืม มันไม่ได้หวือหวาอะไร มันไม่ได้เลิศหรูอะไร แต่มันมีความรู้สึกว่ามันผูกพันกันมากๆ มันก็มีทั้งด้านดีด้านลบเนาะ อืม เหมือนคุณศึกษากันมามากพออะ แล้วรู้ว่าความรักมันไปต่อได้ แล้วเหมือนปรับความเข้าใจกันได้ หรือปรับตัวกันเข้าหากันได้ดี จบปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยมี หรือปัญหาเก่าๆ หรือปัญหาบุคคลที่สามเหมือนคุณให้อภัยได้ เป็นช่วงที่คุณพร้อมจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้น The เอ่อ The Sun ขึ้นมา ความรักที่สดใสรอคุณอยู่ มีเกณฑ์ที่จะชัดเจน แล้วก็ความสัมพันธ์ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็เป็นเรื่องของการคุยกันรู้เรื่อง เข้าใจกัน แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ ตื่นรู้ขึ้นมา Judgment ขึ้นมาถึงสองใบนะคะ สดชื่น แล้วก็ใจเจ็บ คุณเคยอยู่ในสภาวะความรักที่มันเจ็บปวดมาก่อนเนาะ หรือไม่ก็ชอบเอาชนะกัน ชอบพูดอะไรที่มันทิ่มแทงใจกัน เป็นความสะใจ เป็นช่วงเวลาที่ชอบเอาชนะเนาะ ก็คือความสะใจนั่นแหละ แต่ด้วยวิบากกรรมหรือบุญหรือกุศลอะไรที่คุณได้ทำคนคนนี้ มันเกิด เอ่อ การตื่นรู้จาก ภายในของเขาอะค่ะ เขารู้ได้ด้วย มันมีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกได้ด้วยว่า เอ่อ ไม่มีใครอะที่จะอยู่ข้างเขา เหมือนกับคุณ อาจจะเจอความเหงาความโดดเดี่ยว หรือเจอกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเขา เขารู้ว่าการอยู่กับเพื่อน หรือการ รักเพื่อน หรือการอยู่กับคนอื่นไม่ได้มีค่าเท่ากับการอยู่กับคุณ การที่คุณ support ในด้านต่างๆ เหมือนตื่นรู้จากภายในอะค่ะว่า เขาอาจจะสูญเสียสิ่งที่ดีที่สุดไปนะ คนที่คอยรักใคร่ห่วงใยเอ็นดู เขากลับมา มาดี มา เอาใจใส่ มาคอย take care หรือ เหมือนกับว่าอะไรที่เขาทำไม่ดีเขาจะปรับปรุงตัว อืม แล้วความรักของคุณมันก็เหมือนกับไปในทิศทางที่ดี ประคับประคองกันไป มีทุกข์มีสุข แล้วก็เหมือนเขาไม่ได้หายไปไหน ถึงเขาจะมีนิสัยที่ปรับปรุงไม่ได้ มีอยู่บ้าง แต่มันก็ มันก็น้อยลง สิ่งที่มันไม่ดีมันก็น้อยลง ทำให้ชีวิตไปต่อได้ อืม ก็ดูมีความสุขได้นะคะ อืม แล้วก็มีข่าวดี การได้เริ่มต้น การได้ อ่า มีการเรียนรู้กันไป มีความสุขมากขึ้น การเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างได้ อะไรแบบนั้น มันเหมือน เอ่อ การเข้าใจกัน อยู่ด้วยความเข้าใจ อืม ค่ะ ก็ประมาณนี้ ความรักของคนมีคู่ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาเนาะ เหมือนกับคุณเคลียร์ได้ หรือคุยกันรู้เรื่อง หรือ เอ่อ ตื่นรู้ภายในจิตใจ อืม แล้วปล่อยวาง มันก็เลย ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรที่มันจะเป็นเรื่องใหญ่ๆ ส่วนมากก็จะมีเรื่องเล็กๆ การขัดใจกัน การพูดแทงใจกันอะไรแค่นั้น แต่เรื่องใหญ่ๆที่จะนอกใจกันจะมีปัญหาในด้านอื่นๆ อืม ไม่มีเนาะ ไม่มีให้เห็น เหมือนมันจบแล้วอะค่ะ สิบดาบก็คือมัน มันสุดแล้ว มันจบแล้ว ก็ประคับประคองกันไป แล้วก็ เอ่อ มันเป็น infinity อะค่ะ ความรักไม่รู้จบ มันมีทั้งสุขทั้งทุกข์ ก็ เอ่อ เป็นเรื่องของเหรียญที่อยู่สองมือเนาะ ประคับประคองกันไป ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคุณชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงที่ดาวใหญ่ๆย้าย แล้วก็เกิดผลอะไรกับชาวลัคนาราศีมีน ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Solar Flash เหมือนคุณจะถูกแสงส่องถึงเนาะ อะไรที่มันเคยโดนปกปิดปิดบังหรือปัญหาทุกสิ่งอย่างที่มันรุมเร้า มันก็ยังมีอยู่ แต่มันจะค่อยๆดีขึ้น ซาทันคือดาวเสาร์ ดาวพระเสาร์จะให้อะไรใหญ่ๆ อ่า เป็นเรื่องของโปรเจกต์ใหญ่ อ่า งานใหญ่หรืออาจจะมีบ้านก็ได้ มันมีเกณฑ์ที่จะ จะได้โปรเจกต์ใหญ่หรือโอกาส บางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามา โอกาสของความสำเร็จใหญ่ๆ เพราะว่าเหมือน พระอาทิตย์ส่องถึงแสงมันส่องถึงคุณนะคะ ความโดดเด่นโด่งดังการมีชื่อเสียง อืม แล้วก็ ทรานซิส คุณจะดู ฉายแสง ความพยายาม การอดทน การ เอ่อ ทำงานหรือทำอะไรของคุณก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้ที่มันมีความยากความเหนื่อยความลำบากความอดทน ตอนนี้มันส่งผล คุณมี เอ่อ ความโดดเด่น การมีชื่อเสียง มีคนยอมรับ แล้วก็ การงานดูมีความมั่นคงมากขึ้นด้วย วีนัส เอ่อ ขอโทษ เวสตา เอ่อ พลังงานภายในของคุณมัน มันมีความ มั่นคง แล้วก็มีไฟมี passion กับการทำทุกสิ่งอย่าง เหมือนตอนนี้ใจของคุณมันกลับมาที่ตัวของคุณ มันมี ความรู้สึกว่า อยากกระตือรือร้น อยากจะทำงาน อยากจะ ทำทุกสิ่งอย่างให้มีความสำเร็จเกิดขึ้น มันมีเป้าหมายมากขึ้นเนาะในชีวิตของคุณ อืม แล้วก็ not known เหมือนกับว่าอนาคตอะค่ะ มันก็คือจุดเริ่มต้นหรือการกระทำของคุณมาก่อนหน้านี้ หรือช่วงนี้ก็ได้ อนาคตยังไงคุณก็จะมีเรื่องของการได้โอกาสดีๆ การได้สิ่งดีๆเข้ามาเพราะความพยายามของคุณ เอ่อ สิ่งดีๆอาจจะหมายถึงการเป็นที่รู้จัก การเป็นที่ยอมรับ เอ่อ มีเกณฑ์ได้ สิ่งดีๆ การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้โปรเจกต์ใหญ่ๆ มันมีในเรื่องของผลงานที่คุณได้สร้างมาก่อนหน้านี้ค่ะ มันก็เลยส่งผลให้คุณในตอนนี้ มันมีโอกาสนะคะ ที่คุณจะ แสดงศักยภาพได้ดี แล้วก็มีผู้ใหญ่เล็งเห็น มีการได้ร่วมหุ้นลงทุนได้ทำงานได้โปรเจกต์ใหญ่ๆ หรือบางท่านอาจจะได้โชคลาภได้เงินทองก้อนโตเข้ามา ก็เป็นช่วงที่คุณจะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้ดี งานดีผลงานดี แล้วก็ ถูกเล็งเห็นจากผู้ใหญ่เหมือน แสงส่องถึงอะค่ะ การมีชื่อเสียง การถูกผลักดัน การถูกโปรโมท แล้วก็ เป็นเรื่องของความสำเร็จที่เกิดขึ้น แล้วก็ มีโอกาสได้บ้าน มีโอกาสได้ทรัพย์ มีโอกาสได้ที่ดิน ได้มรดกแบบนั้นได้นะคะ การเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ อืม ถึงมันจะเคยติดขัดหรือเคยหมดเนื้อหมดตัวในบางคนก็แบบเจอความทุกข์มากๆ การสูญเสียเงินก้อนโต หรือไม่ก็เจอปัญหาหนักๆในชีวิต ตอนนี้เหมือนคุณจะกลับมาฟื้นตัวได้ แล้วก็โอกาสต่างๆกำลังจะหลั่งไหลเข้ามา ขอให้คุณอดทนอีกหน่อยค่ะ มันมีเกณฑ์ที่การเงินจะฟื้นตัวได้ แล้วก็โอกาสของการได้โปรเจกต์ใหญ่ๆ งานที่เกี่ยวกับโครงสร้าง งานที่เกี่ยวกับอสังหา หรืองานที่เกี่ยวกับนายหน้าต่างๆ ก็จะดีขึ้น หรือในงานอื่นๆก็ได้ค่ะ โอกาสที่มันจะพัฒนาหรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างมาก จากความที่เหมือนกับการเอาใจใส่ของคุณนะคะ แล้วก็เต็มที่กับมัน มันก็เลยส่งผลทำให้คุณโดดเด่นโด่งดัง การมีชื่อเสียง การมีเงินทอง แล้วก็ได้รับความสุขจากการ ทำงานของคุณ ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะโอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้นมากๆเลยในเดือนนี้เหมือนกันค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support มาลิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ